สวัสดีค่ะท่านติตามาแก้วนะคะ วันนี้จะพาทุกท่านมาชมสวนพี่พันธ์นะคะ อยู่ที่อำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงนะคะ ซึ่งทุเรียนแปลงนี้นะคะ ได้ใช้คู่หูของเรามาเป็นเวลา 2 ปีนะคะ และใช้3เกลอ1ปีนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังจากเจ้าของสวนนะคะ ว่าใช้คู่หูของเราแล้วมีความมั่นใจอย่างไรนะคะ เชิญค่ะ ค่ะ พี่พันธ์ใช้แล้วมีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ผมมีความรู้สึกว่าภูมิใจมากใช้สินค้าตัวนี้ ใช้แล้วได้ผลดีจริง ๆ ครับ
โอเคแล้ว ตั้งแต่ใช้มานี่ ต้นไม้เป็นอย่างไรบ้างคะ
เขียวตลอดฤดูกาลเลย
เขียวตลอดเลยใช่ไหมคะ
ครับ
คือทุกท่านสังเกตได้เลยนะคะ เวลานี้ 11 โมงกว่าๆนะคะ ยังมีความเงามันของใบนะคะค่ะ โอเคนะคะนี่เจ๊ตุ๊นะคะเป็นผู้แนะนำนะคะค่ะ แต่เจ๊ก็บอกว่าอย่างไรก็ให้เจ้าของสวนพูดเองนะคะ เพราะว่าต้นไม้เขาไม่โกหกค่ะ เขาได้ผลอย่างไรเขาก็จะ ตามความเป็นจริงนะคะ เขาจะออกผลผลิตให้เราดูนะคะค่ะนะคะ และตอนนี้ก็ใช้ปุ๋ยทางดินหญิงเกษตรด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ พื้นที่ตรงนี้กี่ไร่คะ
ประมาณ7 ไร่ครับ
7 ไร่ตอนนี้ทุเรียนอายุประมาณ
3 ปีครับ
3 ปีใช่ไหมคะ
ครับ
อีกประมาณ1 ปีนะคะเศรษฐีเงินล้านของอำเภอปากพยูนนะคะ ดูหน้าไว้เลยนะคะ ตอนนี้ท่านก็มีเงินล้านแล้วค่ะ แต่จะเพิ่มเงินล้านจากต้นทุเรียนนะคะ ค่ะ ดูทั่วๆเลยนะคะ เดี๋ยวให้ทุกท่านดูทั่วๆนะคะ ทุเรียนอายุ3 ปีนะคะ ขณะนี้เวลาใกล้เที่ยงนะคะ สังเกตดูได้เลย ความเงามันของใบนะคะ และที่สำคัญมีต้นกล้วยได้อานิสงส์ต้นมะละกอได้อานิสงส์จากทุเรียนด้วยนะคะ ค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวให้ดูทั่วๆนะคะ ดูทั่วๆค่ะ ซูมดูทั่วๆตรงนี้นะคะ ต้นไม้ก็ไม่โกหกนะคะ ความเงามันของใบ นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ให้ดูทั่วๆนะคะ ดูทั่วๆค่ะ อันนี้ดูทั่วๆสวนนะคะค่ะ นะคะ พี่พันธ์พานำพาดูทั่วสวนนะคะ ให้ทุกท่านได้ดูทุกต้นนะคะว่าเป็นอย่างไร นะคะ ค่ะ ขณะนี้เวลาก็ใกล้ๆเที่ยงนะคะ แต่ดูความเงามันของใบนะคะ ค่ะ พี่พันธ์บอกว่าตอนนี้ฉีดทุก7 วันนะคะ นะคะ ให้ดูทั่วๆเลยนะคะ ทุเรียนอายุ3 ปีนะคะ บ่งบอกถึงความสมบูรณ์ของต้นนะคะ โอเคค่ะ ดูทั่วๆสวนนะคะ อำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงค่ะ นะคะ
ที่นี่คือบ้านควนน้อย
บ้านควนน้อยนะคะ บ้านควนน้อย ท่านใดอยู่ใกล้เคียงก็มาชมสวนได้นะคะ ซึ่งแปลงนี้ใช้3 เกลอ 100% นะคะ โอเคดูทั่วๆเลย ใช้สามเกลอเวิลด์แพลนท์ของเรา 100% นะคะ
นี่แต่มันแหละตอนเดียวเดียวเลยหรอกคุณซ้อม
ค่ะอันนี้อาจจะต้นเล็กหน่อยนะคะเพราะว่าเพิ่งซ่อมนะคะ แต่ถ้าได้สามเกลอของเราแล้ว การันตีได้นะคะ อาหารครบ
ตอนนี้อย่าตายสิ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ ดูนะคะต้นนี้โอ้โห3 ปี โต เต็มสาวแล้วค่ะเนี่ย ทุเรียนเต็มสาวนะคะ3 ปี ทุเรียนอายุ3 ปีไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อนะคะ ทุเรียนสามเกลอนะคะ โอ้ดูยอดสิคะ โอเค ความเงามันนะคะยอดแตกยอดดีมากนะคะ โอเคนะคะดู อันนี้พี่พรนะคะแฟนของพี่พันธ์เจ้าของเขียงหมูหาดใหญ่นะคะสนใจหมูสอบถามได้นะคะราคามิตรภาพค่ะ นะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ ดูทั่วๆสวนนะคะเดี๋ยวจะให้ทุกท่านดูทั่วๆสวนค่ะ นะคะ
ไม่พูดถึงปุ๋ยนามันตอนนี้ก็ฉีดยาปุ๋ยใจ
ตอนนี้มีกล้วยเป็นพืชพี่เลี้ยงนะคะ
ติดหลัง
เดี๋ยวอีกหน่อยพี่พันธ์ก็จะเอากล้วยออกนะคะ แต่ตอนนี้เป็นกล้วยเป็นพืชพี่เลี้ยงให้กับทุเรียนก่อนนะคะ ดูทั่วๆเลยค่ะ โอเค ดูนะคะ โอเคค่ะ